ไม่พอ
ครับ
ลูกชายครับ
ลูกชายทำไม ลูกชายดีใจเพราะชนะ
เออเห็นเลือด
อ๋อเห็นเลือด เป็นไงน้องเกมวันนี้
ก็รู้สึกมั่นใจครับ
อืม
ก็รู้สึกมั่นใจยกห้าก็มั่นใจแล้วหมดยกสี่มั่นใจครับ
มั่นใจ มั่นใจตั้งแต่หมดยกสี่เลยนะ
ใช่ครับก็ตั้งแต่ยกห้าแล้วก็คุมครับ
อืม อืมอืม
คุมมาพลาดโดนศอกครับ
โดนเป็นไง พอโดนศอกนี่ตกใจไหมน้อง
ก็ไม่ตกใจนะได้ได้ยินเสียงได้ยินเสียงฟันเนี่ยครับฟันโบนของกูแล้วก็เออรู้สึกว่าเออตัวเองแตกเออก็ไม่เกี่ยวครับ
อืมอืมอืม ก็คือ
ก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรครับ
แต่ก็เลือดมันก็ไหลไม่หยุดอะเนาะ
ครับผม
แผลไหนดูแผลหน่อยได้ไหมเขาก็ เยอะเหมือนกันเนาะ เมื่อกี้นี้ฝั่งเขาฝั่งเขาเขารู้สึก เขาเรียกว่าอะไรคาใจนิดหน่อยเรื่องของอาวุธ เพราะเขาบอกว่าเรารัดเอว
ครับ
มันไม่มีคะแนนอะไรเงี้ยมีแต่รูปมวยเราเรามีความเห็นยังไงครับน้องในมุมของเรา
ก็ ผมมันเป็นมวยตัวสั้นอยู่ครับตัวเล็กกว่ามันต้องลงล่างอยู่แล้วครับเพื่ออันนี้เพื่อเอาตัวรอดครับ
อ่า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  ครับ อ่า ครับ
เพื่อเอาตัวรอดของผมครับ
มันก็เป็นการแก้เกมของเราเนอะเพื่อเพื่อเพื่อให้สามารถยืนชกห้ายกแบบ
ครับผม ใช่ครับสามารถคุมเกมได้
มีชัยชนะได้อะไรอย่างนี้ในมุมของเราแต่ว่าแฟนมวยก็มองอย่างนี้ก็ไม่ไม่ว่ากัน
ครับผม
ตอนนี้ความมั่นอกมั่นใจเป็นไงบ้างกับสภาพร่างกายตอนเนี้ย
ก็เริ่มเริ่มมาแล้วครับเริ่มสองสองไฟแล้วครับ
สองไฟล์แล้วนะ
พยายามเอาความเก่งที่ผมบอกไว้นะครับพยายามเอาความเก่ง
นั่นแหละแฟนมวยรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะกลับมาคิดว่าอีกนานไหม
ก็อีกสักไฟสองไฟนี่ครับ
สักไม่เกินสองไฟล์นะจะได้เห็นมงคลเพชรคนเดิมกลับมาแล้ว
ครับผม ได้เห็นแน่นอนครับ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ครับน้อง
ครับก็ขอบคุณที่เชียร์และเป็นกำลังใจครับวันนี้ผมทำเต็มที่ทำได้แล้วครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้อง
ครับ
มงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ